ความร่ำรวยความยากจนยังไงที่คนชอบกัน มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แมกไม้ต้นทรายต้นน้ำลำธารมาจากป่าสู่เมืองจากเขาถ้ามึงหล่อเลี้ยงผู้คน แห่งของดี เราจึงมาร้องเพลง บรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมืองนั้นมีความสีวิไล มีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเสือแม่ลูกอ่อนมีนกให้ลูก คนหากิน สัตว์หากิน เราไม่เบียดเบียนกันและกัน
เล่นกล้องเลยครับเล่นกล้องเลยครับเล่นกล้องเลย
ต้นไม้งามคนงดงามงามน้ำใจไหลเป็นสายทานทุกชีวิต เบิกบานมีคนมีต้นไม้ สัตว์ป่ามายืนอยู่บนนี้แหละ
กำลังอัดวิดีโออยู่นะครับกำลังอัดวิดีโออยู่ อ่ะเล่นเล่นเล่นกล้องหน่อยครับเล่นกล้องหน่อยเล่นกล้องหน่อย
ความสมบูรณ์ คือคุณตามธรรมชาติดินน้ำลมฟ้าอากาศ เติมว่าทุกชีวิตคน หมู่ไม้พัน อยู่กันมาใช้ช่วยคน ให้ใบให้ดอกให้ผล ให้คนได้ผลประโยชน์ ดูเรื่องราวบอกกล่าวถึงความรู้สึก เป็นเพียงสามัญสำนึก และการห่วงหา ตอนนี้เรา สิ้นเงาไม่เหมือนก่อนชุ่มชื่นกับกลายเป็นร้อนเป็นแรงละแรงละเมอ ความแห้งแล้งความชุ่มชื้นยังไงที่เราชอบใจความร่ำรวยความยากจน ยังไงที่คนชอบกัน มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของหมู่แม่ไม้ ต้นน้ำลำธาร มาจากป่าสู่เมืองจากเขาทั้งมึงหล่อเลี้ยงผู้คนในแท่งคอนกรีต จึงมาร้องเพลงเพื่อบอกบรรเลงเสียงเพลงจากใจ เมื่อนั้นมีความสีวิไล มีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเสือแม่ลูกอ่อนมีนมให้ลูกกิน คนหากิ นสัตว์หากินเอาไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งามคนก็งดงามงามน้ำใจไหลเป็นสายธารทุกชีวิต มีสัตว์ป่า เมื่อนั้นมีความสุขวิไล เมื่อมีป่าไม้ต้นน้ำลำธารมีนกกาหากินบินว่อนเลี้ยงแม่ลูกอ่อนมีนกให้ลูกกิน คนหากินสัตว์หากินเอาไม่